สูงอ่ะ
โดดเสียดายอ่ะ
ตกลงมาตาย
เทพธิดา
สัตว์
เงียบ
จะฟังให้ดีนะ
อีกแล้ว
ที่เจ้าต้องแค้นนั่นคือสู้เอ๋อ ไม่เกี่ยวกับองค์หญิงโง่คนนี้
เอา
นางต้องถูกขังอยู่1 ปีที่วัดเชตวันก็เพราะเจ้าอ่ะนางเองก็รับทุกข์พอแล้ว
ไม่น่าฟังหน่อยพี่ใหญ่
เนี่ยพูดดีนะเป็นสีแก่ปาก
เออใช่
เทพธิดากระต่าย ถ้าจะไม่ยอมให้อภัยข้า จะต้องให้ตายกันไปข้างหนึ่งแล้วก็ ตอนนี้ข้า จะขอตายต่อหน้าเจ้าเอง
เอาลุกอย่า
อย่า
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 จะโดด
ไม่ลูกพ่ออย่า
โอ้ ยองหญิงโดดจริงโอ้โห
โดดมาแล้วโดดแล้วทีไป
ลูกแม่
ลูกพ่อ ลูกพ่อลูกพ่อโอ้โห
อ๋อ
ระวังรับไปที
จะรับไหวไหมเนี่ยจะรับได้เปล่า
ลูกพ่อ
พอดี
รับปากข้าพาโร นับแต่นี้ไป ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่จงทำดีกับบริวาร ต้องเป็นองค์หญิงที่ดีนะ เทพธิดาข้ารับปากเจ้า ขอบคุณที่ให้อภัยข้าขอบคุณมาก
โอ้โหลงอย่างนิ่มเลย
ลูก
ลูกพ่อ
แม่
หญิง
โอ้ยลูกพ่อลูกพ่อเป็นไงบ้างลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
ใจหาย
เสด็จแม่ ข้าผิดต่อทุกคน ตอนนี้ ข้าคิดได้แล้ว ขอบคุณมาก ที่ทำให้ข้าลืมความแค้น
อย่าร้องนะอย่าร้องไม่ต้องน้ำตาเล็ดนะ
แล้วก็ดียะ
มันเศร้า
ขอโทษนะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
ข้าคงบำเพ็ญเสียรไม่สำเร็จ เลยรักษาแผลของเจ้าไม่ได้
องค์หญิงขอแค่ท่านกลับมาข้าก็พอใจแล้ว
อ้าว
เลือด โอ้ย
กระต่ายกระอักเลือดเลยนะ
ธิดากระต่าย
เทพธิดากระต่าย
ธิดากระต่าย
กระต่าย
เทพธิดากระต่าย
ตาย
โอ้ยอยากร้องอีกอ่ะไปแล้ว
เทพธิดากระต่าย
เทพธิดากระต่ายเทพธิดากระต่าย
อ้าว
พาโรลูกรักของพ่อ
แล้ว เทพธิดากระต่าย
แล้วอาจารย์เสด็จสัวเป็นเลยกับฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ไม่ตาย
ดีที่ฟื้นขึ้นมาไม่งั้นข้าคงซวยด้วยแน่ ดีแล้วขำได้
อมิตรพุทธด้วย
ใช่อมิตรพุทธเป็นแล้ว
จะโทษต้าเซิ่งไม่ได้ เรื่องนี้เกิดจากปัญหาของกระต่ายหยกกับสู้เอ๋อ
มาสรุปไปเลยนะ เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมที่ตามสนองชะตาลิขิต
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะ
ใช่ใช่ใช่
พารู้ ได้ยินชัดหรือยัง บทเรียนครั้งนี้ต้องจำเอาไว้ในใจนะลูกนะ
นั่นสิ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ที่ผ่านมาลูกอกตัญญูลูกขอคุกเข่าขอขมา
ลูกแม่ลุกขึ้นเถอะแค่เจ้ายอมแก้ไขก็ดีแล้วลุกขึ้นเถอะ
ลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นเถอะ
เดี๋ยว ขอโทษนะ ข้าเป็นคนทำให้เจ้าเสียโฉม ข้าขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรเพคะองค์หญิงก่อนนี้หม่อมฉันก็ทำไม่ถูก หม่อมฉันยอมรับเทพธิดาแต่ไม่ยอมรับพระองค์อย่าถือสาหม่อมฉันเลย
อ้าว